อย่างบอนหลักๆเลยนะครับนางไหมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ย้ายออกมาจากตู้นะครับ ก้านก็สูงมากแล้วนะขอหน่อยนะ ใส่สักกำมือหนึ่งไปเลย เออเนี่ย ใส่แล้วก็พรวนดินให้เขานี่ ไปอย่างนี้นะ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้เปิดคลิปมากับต้นบอนสีบ้านๆนะครับ ชื่อว่ากวักใบโพนะครับ ก็ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะนะครับผมหลังจากที่ประคบประหงมมาหลายเดือนนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อัปเดตเรื่องปุ๋ยด้วยนะ ปุ๋ยหมักที่ทำไว้ครบหนึ่งเดือนแล้วก็จะได้ใช้คือปุ๋ยอะไรนะครับ ตามผมมาเลยนะครับผม กวักใบโพนะครับ หลักๆเลยนะครับ ลักษณะใบจะคล้ายนะครับ รูปใบโพนะครับ ก้านกระดูกนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ พื้นใบสีเขียวเลยนะครับ เขาเลี้ยงง่ายนะครับ เป็นบอนที่จัดว่าเลี้ยงง่ายเลยนะครับนี่ ก็แนะนำเพื่อนๆให้มาเก็บไว้นะครับ ก็ลองซื้อมาดูนะครับ ราคาหลักสิบเองนะครับ หัวนะครับ แล้วก็มาเพาะเอานะครับผม ยังไงนะครับ เมื่อคืนนะครับ เกิดฝนตกนะครับบอนเราได้รับน้ำฝนเต็มที่นะครับ ก็รู้สึกว่าเออใบสดชื่นใบอะไรงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดู ปุ๋ยหมักที่ผมทำไว้ครบหนึ่งเดือนนะครับ คือปุ๋ยอะไรนะครับ คือตัวนี้นะครับ ใบมะขามนั่นเองนะครับ ผมตามผมมาเลยหลังจากที่หมักไว้ครบหนึ่งเดือนนะครับ
นี่นะครับเลยนะครับ
ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ใครจะใช้เป็นใบมะขามสด หรือใบมะขามที่ยังไม่หมักก็ได้นะครับ แต่ว่าดินก็อาจจะเป็นกรดนิดนึงนะครับผมแต่แนะนำอย่างที่ดีเลยนะครับผม ใช้แบบหมักดีกว่านะครับผมดีมากๆนะครับผมวันนี้ก็เลยจะนำไปใช้กับกระถางบอนสีของเรานะครับ ที่เป็นบอนประเภทบอนกัดสีนะครับผมรับรองเลยว่ากัดสีดีตั้งแต่แตกหลอดขึ้นมานะครับผมผมจะเอาไปใช้ไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าบอนอยู่ในตู้นะครับ ค่อนข้างที่จะแบบเอออยากได้ปุ๋ยเนาะก็เอาไปไม่เยอะเอาไปประมาณนี้นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปผสมกับตัวอื่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ช่วงที่เขามีหลอดใหม่แล้วก็จะทิ้งใบนะครับ แนะนำนะใครอยากให้บอนกัดสีเร็วนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับผม ใบมะขามหมักนะครับ มีประโยชน์นะครับในการช่วยให้บอนสีเรานะครับ กัดสีนะครับ ใครไม่มีนะครับ แนะนำใช้เป็นใบแห้งก็ได้นะครับผมนี่แต่ว่าจะให้ดีที่สุดใช้เป็นแบบหมักนะครับ ส่วนวิธีการทำอ่ะผมทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมหรือชื่อคลิปอะไรนะ ปุ๋ยสูตรเทวดานะครับ ที่ทำไว้นะตลกๆนะครับผมก็วันนี้จะใช้เป็นการปรุงแบบง่ายๆนะ ผมจะเสริมตัวนี้นะครับ เป็นมูลไส้เดือนลงไปนะครับ ใช้คู่กันนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าพวกบอนเล็กๆนะครับ เริ่มจะแตกหลอดแล้วนะครับผมแล้วก็รากเดินดีนะครับผม พวกเอ่ออย่างเช่น บอนกัดสีม่านนางพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยชายชนที่ล่อหัวล่อจอมไปแล้วนะผ่าหัวผ่าจอมไปแล้วนะครับ ดีมากๆนะครับนี่ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็นี่เห็นไหม อย่างบอนหลักๆเลยนะครับนางไหมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ย้ายออกมาจากตู้นะครับก้านก็สูงมากแล้วนะนี่ ยังเหลืออีกสองกระถางนะครับ ที่ยังไม่ได้เอาออกมานะครับ เพราะว่าไม่มีพื้นที่วางนะครับผม วันนี้ก็จะใส่ให้เขาหน่อยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นชมพูอันดามันนะครับ ที่แยกหน่อมาจากตัวนี้นะครับผม โชคดีมากเลยเมื่อคืนที่ฝนตกนะครับผม การใช้ปุ๋ยพวกนี้ผมก็เอามาโรยแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอนกัดสีหรือไม่กัดสีนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าจะทำให้ใบเขานะครับ แข็งแรงนะครับ ใบพวกนี้แข็งแรงนะครับ แล้วก็โตเร็วอีกต่างหากนะครับ ส่วนใครที่บ่นๆว่าไม่กัดสีเลยอย่างชายชนนะครับ เห็นหลายๆโพสต์ในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็บ่นกันว่าไม่มีป้ายสีมาแนะนำให้ลองเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับ อย่างไอ้เจ้าตัวเนี้ยนารายณ์เรืองเรืองภพเนี่ยเลี้ยงยากพอตัวนะ แตกหลอดก็ค่อนข้างยากอีกนะครับผมแล้วก็กว่าจะกัดสีนี้ก็ยากนะครับ ขอหน่อยนะ ใส่สักกำมือหนึ่งไปเลย เออเนี่ย ใส่แล้วก็พรวนดินให้เขานี่ ไปอย่างนี้นะครับ ใส่ไปเลย เออนะครับ เนี่ยรับรองเลยว่าบอนสีเพื่อนๆนะ ใบใหญ่ใบแข็งแรงแบบนี้นะนี่ ถามว่าถ้าสมมุติเป็นใบเหลืองแบบนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาจะทิ้งใบแล้วนะครับ ก็เก็บเขาไว้อย่างนั้นแหละ หรือไม่ก็เด็ดทิ้งเลยนะครับ หรือไม่ก็รอให้เขาเหี่ยวตามกาลเวลาของเขานะครับ หมดคำถามแล้วเนาะที่ใครอยากรู้ว่า เอ้ยทำไมชายชนถึงป้ายสีดีขนาดนี้นะครับ ผมไปอ่านเจอบางคอมเมนต์นะ เขาบอกว่าให้ตัดใบเขียวๆทิ้งอ่ะ เออเราจริงๆก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาไว้เป็นใบเลี้ยงนะครับ ให้เขามีเอ่อใบไว้สังเคราะห์แสงนะครับผมเราก็ใส่ปุ๋ยด้วยนะ ใส่ปุ๋ยพวกสุกสูตรที่ผมบำรุงอ่ะมันได้ผลมากๆนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยน้ำนะครับผมดูอย่างหงสุวรรณนะครับ โตแบบว่าโหสวยมากนะครับ ทุกวันนี้ครับมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามมาด้วยนะครับ ว่ามีนางไหมเหลือไหมนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเหลือหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่กระถางนี้นะครับ ก็จะต้องให้ เอฟ ซี ท่านหนึ่งไปนะครับหนึ่งกระถางสองกระถางก็จะเหลืออยู่สองกระถางก็จะเหลืออยู่ไซส์นี้นะครับนี่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะ ใครอยาก ได้สนใจเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ให้นะ ก็ช่วย เอาไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าแน่นแล้วนะครับผมจะเริ่มขยายตัวอื่นเพิ่มนะครับผมก็ใครอยากได้ก็เสียค่าส่งเองนะครับผมผมให้ฟรีเลยนะครับไหมเพื่อนๆหลอดหลอดใหม่นางไหมที่แตกขึ้นมาน่ะ
เห็นครับผม
ดีเลยนะ เห็นไหมนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอย้ายนี่ก่อน อ่าเห็นปะ คือแบบ เฮ้ยอะไรเนี่ยแบบปุ๋ยดีบำรุงดีจังเลยนะครับผมเห็นไหมนี่ บอกเลยว่าก้านนางใหม่ผมอ่ะแม่พันธุ์ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ ต้นใหญ่นะครับ การบำรุงนะครับทุกอย่างนะครับ ให้เราหมั่นนะครับบำรุงตามตามผมก็ได้นะ ก็ใช้ไปเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าแนะนำนะครับ ดีมากๆนะครับ สำหรับเอ่อบอนสีของเรานะครับ นี่เห็นปะ รู้สึกนะครับว่า เพื่อนๆจำกระถางนี้ได้ไหม อันนี้ยอดมงกุฎหรือนพเก้าเนาะนะครับจำไม่ได้นะ เหมือนจะแตกหลอดนะ ก็เดี๋ยวลุ้นอีกทีพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะงอกขึ้นมาให้เราไหมนะครับผม กระถางนี้เป็นลูกไม้ป่าก้านดำนะครับ อยากย้ายกระถางแต่ไม่มีเวลาย้ายนะ เพราะว่าบอนผมเริ่มเยอะแน่นมากนะครับ เต็มเลย คือคือจากแบบ ผมจะเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมอ่ะเข้าวงการบอนสีอ่ะเข้ามาจากต้นเล็กๆเลยนะ ต้นแรกของผมเลยนะที่ได้มานะครับนี่ เป็นต้นนี้นะ นี่เป็นชายชนแล้วก็ผมได้มาแค่สองใบนี้นะครับนี่สองใบเล็กๆนี้นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่ได้มาคู่กันกับชายชนคือตัวนี้นะครับ นี่ม่านนางพิมพ์นะครับ ตอนมาก็ไม่ได้กัดสีนะ ตอนมาเขาจะเป็น step อย่างนี้มานี่ step ใบนี้นะครับนี่ นะผมก็เลี้ยงได้ขนาดนี้เลยนะ ปุ๋ยบำรุงนะมันเห็นผลจริงนะครับ แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นที่สามนะครับ กุสุมานะครับผมนี่สวยมากนะครับ แล้วก็มีหลอดใหม่แล้วด้วยนะ อยากเลี้ยงบอนให้งามแบบผมนะ ลองใช้สูตรแล้วก็เทคนิคการบำรุงต่างๆ นานาที่ผมใช้ทุกวันนะครับ หรือสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ บอนจะใบแข็งแรงใบใหญ่นะครับ กัดสีสวยมาอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้นะก็ฝาก เอฟ ซี ไว้เท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาเทคนิคการเลี้ยงบอนสีอะไรมาฝากนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย